สามดีมากไวกว่านี้ไหมสี่มันไวกว่านี้ เร็วจะสองทีแล้ว เร็ว มันไวกว่านี้หน่อย แปด นิดเดียวเก้า สิบไปไป ไป ถูกต้อง สองนาที
สี่ ห้า หก
เฮ้ยมันนานจัง
เจ็ด แปด
สองรอบสองรอบ
เก้า
เดียวรอบเดียวครบไปครบ
สิบ
ไป ไป
ลุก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  ลุกลุก หก
โอ้ยชายตัวนี้แหละ
เจ็ด
เร็วๆพี่ แปด
แปด
แปดเอง